โอ้โหนะคะเอาล่ะร้องเพลงนะคะให้แฟนคลับฟังไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างเอ่ยคุณน้ำ
มากมายหลายอย่างค่ะ
นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นเจอคนสวยค่ะ
อ่ามากมายที่กำลังรอจะเข้ามานะคะแต่ตอนนี้ยังว่างๆอยู่นะครับก็มีเอ่อมีพิธีกรมีจัดรายการนะคะมีรายการเอ่อมีอะไรบ้างนะ
นะคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทบทวนทบทวนความจำ True Music
ค่ะ
Movie Hit ฮะ The Guest อ่า
อ่านะคะแสดงว่าแฟนคลับนี่ติดตามตลอดเลยนะ
บ้างค่ะบางคนก็หายหายไปบ้าง
หายไหมคะไม่หายนะนี่เขายังยืนยันเลยว่าไม่หายไปไหนนะคะ แล้วทำงานแบบนี้ค่ะเห็นหุ่นดีนะคะไม่ทราบว่า เสียงแบบนี้หมายถึงอะไรคะ
เขาเห็นด้วยว่าหุ่นดี
หุ่นดี
เป็นอะไรหัวเข่าเป็นอะไร
ทำไมอะคะหุ่นไม่ดีเหรอคะ อ๋อดีก็เลยอยากถามเคล็ดลับบ้าง นะคะว่าอ่าได้ออกกำลังกายบ้างเปล่าอ่า อันนี้นี่คือเสียงเสียงมาเหมือนอยู่ในบ้านเดียวกันเลยทีเดียว
ถามถูกคนแล้วค่ะพูดถึงเรื่องออกกำลังกายเนี่ยหนูพูดเลยว่า
ค่ะ บางทีเขาอาจจะแอบแอบออกก็ได้
อ๋อเป็นถ้าเป็นเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ค่อยแอบค่ะแต่ชอบแบบชอบโชว์คนอื่น
ชอบโชว์หมายถึงว่าเข้าไปในฟิตเนสปุ๊บถ่ายรูปเสร็จ กลับบ้าน
ไม่มันก็มีมีเราก็มีฟิตเนสบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโดยปกติแล้วเราเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยนิ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัว
อ่า อ๋อ อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่โอเคหรือเป็นคำแก้ตัวคะ เอาเป็นว่าเราละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะเพราะว่าการออกกำลังกายนะคะบางครั้งไม่ต้องไปทำที่ฟิตเนสก็ได้
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะอาจจะเป็นในห้องนอนก็ได้อ่าก่อนนอนเราก็อาจจะ
ใช่ค่ะ
sit up sit up นิดนึง
ใช่ใช่ใช่
เออ
อะไรอย่าง
เออแกว่งเท้าก็ได้เนาะ
งี้นิดๆหน่อยๆ ใช่ อ่า
อาจจะเป็นการเดินช้อปปิ้งก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่าเวลาช้อปปิ้งเยอะๆถือของ นี่พี่ช่วยเยอะเลยนะเนี่ย นะคะถือของไปแล้วก็ออกกำลังกายแขนด้วยเนาะ
อ่าใช่ปกติเนี่ยเวลาหนูไปช้อปปิ้งเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ค่ะ
สี่ชั่วโมงเลยนะ
สี่ชั่วโมงเลย
แล้วก็เดินอย่างเดียวเลยเดินไม่หยุดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเลยมั่นใจว่าช่วงล่างจะเป็นอะไรที่แข็งแรงพอสมควรเลยค่ะ
โอ้โห
อ่า
นะแล้วเวลาไปช้อปปิ้งค่ะส่วนใหญ่จะเลือกสถานที่แบบไหนเอ่ย
ก็เป็นสถานที่ที่ครบวงจรเราไปสะดวกแล้วก็ไม่อาจอาจจะไม่ต้องเอารถไปเพราะว่าจริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยรถติดมี
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ที มี บี ที เอส หรือว่ามีครบทุกอย่างในที่เดียวที่เราไม่ต้องไปตามหาที่ไหนหลายๆที่
อ่าอาทิเช่น
อาทิเช่น Union Mall นะ
อ่านะคะแน่นอนเดินทางรถไฟฟ้าก็สะดวกเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่นี่มีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างจริงๆ คือจริงๆ แล้วเนี่ยก็
ค่ะ
และเป็นคนที่อยากจะไปร้านที่สถานที่ที่เขาขายส่งเหมือนกันแต่พอเราลองไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มมันเสียเวลาเราไปเราได้
ค่ะ บางทีก็ไม่ได้แตกต่างแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ราคาส่งเลย
ใช่เราไปถึงเราก็ซื้อแค่ประมาณชิ้นสองชิ้นเขาก็บอกว่าอ้าวไม่ได้ซื้อเป็นแบบว่าเยอะๆเขาก็ไม่ลดให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราเสียเวลาไปแล้วก็ได้แค่ได้ไม่ครบกับที่เราอยากได้สู้มาเดินอย่างนี้ดีกว่านะคะล่าสุดนี่
ค่ะ ใช่ อืม
หมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ
หมดไปเยอะ
หมดไปเยอะมากมาเดิน Union Mall ก็คือเหลือมลงหลงแบบว่าเอออันนี้ก็ดีอ่ะเออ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 ปรากฏว่าก็
ของที่นี่เขาสวยเยอะ
เต็มที่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะเขาจัดกิจกรรมนะคะลดเอามันพันกว่าร้าน
อย่า
ช็อปไปเลยค่ะพันกว่าร้านเขามีส่วนลดให้ไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไปบอกแม่ค้าค่ะลดให้หน่อยเขาลดทุกร้านเลย
อ่าอ่านี่ก็เป็นปัญหาของคนอย่างหนูเหมือนกัน
อ่า ทำไมคะ
ต่อไม่ค่อยเป็นค่ะเป็นคนขี้เกรงใจ
เนาะ
เอ้าไม่เคยต่อ เนี่ยตัวต่อน้องสาวเนี่ยค่ะเวลาจะไปไหนเนี่ย
คนไหนคะ
น้องสาวคนนี้ใช่ค่ะเวลาจะไปไหนเนี่ยก็พอพอสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันแพงไปหน่อยแล้วก็สะกิดน้องสาวให้ต่อให้ละ
คนนี้เลยใช่ไหม อ่าเช่นกางเกงยีนตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ต่อไงต่อไงต่อไง
ต่อยังไงดีคะ พันหนึ่งได้ไหม แม่ค้าเหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิกเลยทีเดียว
ต่ออย่างนี้ห้องเกงยีนฟาดหัวเลยค่ะบ้าเหรอ
เนาะก็ แล้วแต่ถ้าแม่ค้าให้ก็
ใช่เราต้องหยั่งเชิงไปก่อนค่ะเราต้องหยั่งหยั่งใหญ่ๆไปก่อนถ้าเราหยั่งยินเล็กๆมันก็จะไม่คุ้มกับที่เราหยั่งไป
เนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ใช่ไหมเดี๋ยวคราวหน้าขอยืมตัวยืมตัวนิดนึง
จัดไปค่ะ
<laughs> นะคะเอาล่ะแล้วก็นะคะวันนี้นอกจากที่จะมาร้องเพลงแล้วนะคะมาพูดคุยแล้วเราก็มีเกมค่ะให้แฟนคลับนะคะมาร่วมสนุกกับคุณน้ำด้วย
ค่ะ ดูดูมีทุกคนอยากร่วมสนุกกับหนูนะฮะ
พอบอกว่าเล่นเกมปุ๊บทุกคนดูนิ่ง
เอาปรบมือปรบมือ อยากเล่นเกม
ไหนมีใครอยากร่วมสนุกบ้างไหมคะยกมือหน่อยเร็ว
ยกมือ
ทำไมทุกทุกคนดูดูนิ่งแล้วก็ดูสงบ ดูเหมือนอะไรนะคะ อ๋อ
ทำไมว่าหนูอย่างนั้นนะคะหนูเป็นคนเรียบร้อย
เอาหน่าเอาหน่าเดี๋ยวให้เล่นเกมก่อนละกันนะคะเกมแรกค่ะของเรานะคะก็จะเป็นเกมนะคะเดี๋ยวให้คุณน้ำค่ะนึกตัวเลขหนึ่งตัว นะไว้ในใจ
ได้ค่ะ
นะคะคิดไปเลย
อ่าฮะ
โอเคยัง
เลขเลขหนึ่งถึง
หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าได้ค่ะ
อ่านะคะเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าละกัน นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ แฟนคลับทุกท่านนะคะทายและเดี๋ยวจะให้คุณน้ำค่ะบอกว่า มากไปหรือน้อยไป
ค่ะ
โอเคเนาะเอาล่ะใครอยากจะทายบ้างเอ่ย
โอเค ไปได้ค่ะไม่กัดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
น้อยไปค่ะ
น้อยไปค่ะ อะไรนะคะ ห้าสิบห้า
น้อยไปค่ะ
น้อยไปยกมือนะคะใครอยากตอบ เจ็ดสิบสองค่ะ
น้อยไปค่ะ
รู้สึกรู้สึกแบบว่าทำไมนึกนาน อ่ะ แปดสิบแปดค่ะชอบเลขคู่กันนะคะ
มากไปค่ะ
มากไปอ่ะด้านนี้ค่ะ อะไรนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด
น้อยไปค่ะ
น้อยไปอ่ะด้านหน้าค่ะ แปดสิบหกค่ะ เป็นคำตอบที่ที่ที่
มากไปค่ะ
เออบอกแล้วว่ามากไปนะคะอ่ะด้านนี้ค่ะ แปดสิบอ่าแปดสิบค่ะ
อืม แปดสิบเป็นคำตอบที
ล้วงข่องและล้วงของและล้วงของและ
มากไป
อ่ามากไปค่ะ
ไม่ได้กินหัวไว้จริง
อะไรนะคะ เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าเป็นคำตอบที่
ที่ ที่ ที่
ถูกต้องนะคะ สุดยอดมากสุดยอดมากมามานี่มา
นะคะสุดยอดมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามีของรางวัลด้วยมามอบให้นะคะเป็น Hip Shopping Bag จาก Union Mall นะคะพร้อมทั้งลายเซ็นจากคุณน้ำนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวให้คุณน้ำมอบเลย มองกล้องด้านหน้าค่ะ โอเคนะคะรอบนี้แจกไปใบเดียวนะคะแต่ว่าไม่ต้องอ่าไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีแจกอีกรอบนี้ค่ะเดี๋ยวเราขอนะคนที่จะมาร่วมสนุกเล่นเกมค่ะ สี่ท่านค่ะมาเลยใครอยากเล่นขึ้นมาบนเวทีค่ะ ทำไมทุกคนดูนิ่งสงบนะคะสี่ท่านค่ะมาเลยอ่าหนึ่งท่าน
เยี่ยม
หนึ่งท่านและหนึ่งท่านแล้วสองท่านค่ะสามท่าน อ่า
สี่
สี่แล้วครบครบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะครบเรียบร้อยแล้วเอาล่ะเดี๋ยวให้จับคู่แล้วกันให้จับคู่ก่อนให้จับคู่ก่อน
อ่า
นะคะ ซึ่งเกมนี้ เกมนี้เล่นสี่คนนะคะเป็นเกมจ้องตานะอ่าเป็นเกมจ้องตาง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวทีละคู่ทีละคู่ก่อน นะคะเดี๋ยวจะให้คุณน้ำคุณน้ำเชิญตรงกลางเลยค่ะเดี๋ยวเป็นคณะกรรมการนะคะ แล้วก็
น้องเพิ่งไปปฏิบัติธรรมมาป่ะคะ
มานุ่งขาวห่มขาวมาเลยทีเดียว ไม่กลับบ้านเปลี่ยนชุดก่อนเหรอคะ
อันนี้เป็นฝ่ายฝ่ายธรรมะ
อ๋อ
นี่เป็นฝ่าย
ดูจากสีก็รู้เลย
ไม่ต้องพูดดูจากหน้าเอาก็ได้ อันนี้อาจจะมีค่าเฉลี่ยไปทางธรรมะนิดนึงแต่ว่าแกแกโดนหักลบฝั่งนี้ไปเยอะมากก็เลยต้องเป็นฝ่ายอาธรรม
ค่ะ
อ่ะมา
อ่ะเดี๋ยวฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งธรรมะก่อนไหม
ได้ค่ะ
ธรรมะก่อนดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเชิญตรงด้านหน้าเลยด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวจะให้คุณน้ำเป็นผู้ตัดสินนะคะเดี๋ยวเราจะจ้องตากันถ้าหากว่าใครกระพริบตาก่อนถือว่าแพ้ โอเคไหม อ่ะอ่ะปิดตาก่อนปิดตาก่อน นับหนึ่งสองสามค่ะ มีเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะคะ หัวเราะนี่คืออะไร กระพริบก็ไม่ได้นะ นี่เราจะยืนกันไปอย่างนี้นะคะจนถึงช่วงเวลาห้าทุ่มเลยทีเดียว เรียกได้ว่าบุญเยอะจริงๆนะคะสองท่านนี้
พิมพ์แล้
อ่า นะคะแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามีของรางวัลปลอบใจค่ะเป็นรอยยิ้มของคุณน้ำนะคะ
ว
รับรับของรางวัลปลอบใจอ่ารับแล้วรับแล้ว
ไม่เอาด้วยอ่ะ
ไม่เอาด้วยงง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 อ่ะเดี๋ยวเชิญด้านล่างก่อนเชิญด้านล่างก่อนนะคะ
ไม่ ขอบคุณค่ะ
ผู้ชนะมานี่ค่ะผู้ชนะมานี่ก่อน
ผู้ชนะผู้ชนะอย่าเพิ่งลงมานี่
อ่านะคะฝ่ายอธรรมค่ะฝ่ายอธรรม ฝ่ายอธรรมนะคะ ตายแล้ว
แพ้แล้วค่ะ ยัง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 
ยังยังยัง พร้อมไหมคะพร้อมแล้วหลับตา ปิดตาค่ะ ปิดตาค่ะ หนึ่งสองสาม ฮะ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  อะไรนะอะไรนะเขากระซิบอะไรกัน
เอาเลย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 
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว สู้ไหมล่ะสู้ไหมล่ะ
เอาเลย น้องตั้งใจจะหนีอย่างเดียวเลยเห็นเปล่า เอ้ยพี่แล้
อ่ากระพริบแล้วนะคะโอ้โห
วแซวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไปเชียร์อยู่ด้านล่างนะคะเชียร์อยู่ด้านล่าง
ไปไปไป แต่ไหนๆฟันก็ผิดแล้วไปไป
เชิญเลยเชิญเลย เอาล่ะตอนนี้ค่ะฝ่ายอธรรมแล้วก็ ฝ่ายธรรมะของเรา ต้องมาตัดสินกันแล้วค่ะ
ต้องเปลี่ยนหู ไปไปไปเออน้องเขามีคนมาเชียร์ด้วยมีใครมามีใครมาเชียร์แกไหม
อ๋อเขามีเขามีแฟนแฟนคลับ
มีใครมาเชียร์ไหม
อ่ะขอเสียงกองเชียร์ฝ่ายอธรรมหน่อยค่ะ
เออแย่แย่แย่
ก็ นิดนึงนิดนึงนิดนึงขอเสียงกองเชียร์ฝ่ายธรรมะหน่อยค่ะ
อ่ะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สุดยอดสุดยอด
นะคะเอาล่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะก่อกวนหรือยังคะ
หนูไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ ล้อเล่นล้อเล่นเอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง จ้องแล้วเหรอคะเนี่ยยังไม่นับสามเลยอ่ะ อย่ารีบอย่ารีบเอาล่ะปิดตาปิดตา หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้เห็นอะไรติดติดขากางเกงไม่รู้อะติดติดด้วย นี่อะไร
นอกจาก จะต้องเกรงตาแล้วนะคะ ยังต้องเกรงอย่างอื่นอีก
อย่ามาจับมือ
ช่างน่าสงสารเหลือเกิน
จับมือทำไมเป็นคนทำไมเป็นคนอย่างนี้ อย่ามาจับอย่ามาจับ เอ๊ะบอกว่าอย่ามาจับไง สู้เขาลูก หนูอยากกินอะไรบอกพี่ ฆ่ามัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ อันนี้จริงจังนะคะถึงขั้นโอลิมปิกกันเลยทีเดียว เฮ้ยกระพริบแล้วอ่ะ
โอ
โอ้ย้แอบเห็นแอบเห็น ฝ่ายธรรมะของเราก็เป็นฝ่ายชนะนะคะ
นี่ถ้าพี่เขาไม่เตือนนี่จะขี้โกงไปเรื่อยๆใช่ไหมตัวเองเป็นพี่เขาแล้วทำไมทำแบบนี้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะนะคะ
อ่ะโบกมือลาอย่าผู้พ่ายแพ้ค่ะบ๊ายบาย
โบกมือสวยๆหน่อยเร็ว
ไปขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะสำหรับผู้ชนะของเรานะคะก่อนที่จะไปรับของรางวัล ยังต้องแข่งต่ออีก แข่งกับใครคะ แข่งกับใครคะ อ่า ฟิตน่าดู เราไม่ได้ไปโอลิมปิกค่ะ
โอเคโอเคโอเค
เราไม่ได้แข่งวิ่งนะคะ เราแข่งจ้องตากันเอาล่ะเอาล่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งจ้องตากันระหว่างคุณน้ำนะคะ ทีมฝ่ายเหลืองของเรา แล้วก็น้อง น้องเนกกี้นะคะทีมสีขาวของเรานั่นเองเอาล่ะพร้อมไหมคะพร้อมนะ พร้อมแล้วไป ฮะฮะฮะ ช่วยกันเป็นกรรมการด้วยนะคะด้านล่าง อ๋อ แพ้ไปแล้วอ่ะนะคะ แพ้ไปแล้วแพ้ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แย่มากเลยแป๊บเดียวเอง
อันนี้ออดให้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ไม่น่าถามเลยอ่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้นะคะเป็นกระเป๋า Hip Shopping Bag ค่ะนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะคะมอบให้น้องแน็กกี้ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอาล่ะน่ารักมากๆเลยนะคะแจกกันไปแล้วค่ะสำหรับนะคะอของรางวัลต่างๆแต่ว่าตอนนี้นะหลายๆท่านค่ะบอกว่าอยากได้กระเป๋าด้วย
ค่ะ
อ่าน้องน้ำมีแจกไหมคะ
อ่ามีค่ะมี
อ่า
เห็นหน้าแล้วบางทีก็อืมอ่ามีมีมีค่ะมีมี
ต้องมีแล้วแหละเนาะเอาเป็นว่านะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามีนะคะกระเป๋ามาแจกให้อีกสิบใบ อ่านะคะอีกสิบใบ้เลยสำหรับท่านใดค่ะที่
ค่ะโอ
มีถุงช้อปปิ้งอยู่ในมือนะคะมาเลยค่ะสิบท่านนะคะ
เน่
จะมีถุงเดียวก็ได้สองถุงก็ได้สามถุงก็ได้ขึ้นมาเลยค่ะสิบท่านเท่านั้น หนึ่งสองค่ะ สองและสามค่ะ สามละสามละ
โอ้โหอย่าได้ขนาดนั้นอ่า
สี่ห้า ห้าแล้วค่ะห้าแล้วค่ะ
ใครที่มีถุงช้อปปิ้งอยู่ในมือนะคะขึ้นมาเอากระเป๋าไปสวยๆได้เลยนะมาเลย
สองสี่ห้า มีไหมคะมีอีกไหมเอ่ย ห้าหกค่ะเจ็ด แปดค่ะ สองท่านสองท่านเก้าและอีกอีกหนึ่งค่ะอ่ะครบแล้วนะคะ
สิบค่ะ มา
เดี๋ยวขออนุญาตกระจายนะคะถิ่นฐานมาทางด้านนี้บ้าง นี่เลยสิบท่านครบไหมหนึ่ง ครบเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามีเป็น Hip Shopping Bag นะคะแจกให้เดี๋ยวให้น้องน้ำนะคะมอบให้กับทุกคนเลยโดยนะคะ เอาถุงที่ช้อปปิ้งมา อ่า พร้อมสะพายไปเลย เอาถุงช้อปปิ้งใส่ไปในถุง Hip Shopping Bag ได้เลยนะคะ บอกแล้วนะใครอยู่ด้านหลังวิ่งมาช้าช้าหมดอดไม่รู้นะจ๊ะ แล้วก็น้องน้ำเป็นคนมอบให้เองด้วยนะคะสำหรับ Hip Shopping Bag ของเราจาก Union Mall นะคะมูลค่าใบละ หนึ่งพัน บาทเลยมอบให้ฟรีๆนะคะสำหรับนักช็อปทุกท่านนั่นเอง นี่นะคะเพราะเรื่องช็อปเราจริงจังนะคะในเมื่อคุณจริงจังเราก็มอบนะคะ นี่เลยค่ะ กับแฮชแท็กนะคะเรื่องช็อปเราจริงจังใครมาแล้วโพสต์ลง Facebook ก็อย่าลืมนะคะแฮชแท็กกันด้วย ตายละ มีความแกล้งน้องเล็กๆนะคะ สะ สะพายได้ไหมลูกสะพายนี่ลากพื้นแน่เลย อ่าเอาของใส่ไปนะคะแล้วก็สะพายสวยงามเรียบร้อย แล้วก็มีลายเซ็นนะคะของคุณน้ำด้วยทั้งสิบใบเลย เรียกได้ว่าเป็นแบบ limited edition นะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ทิปแจกก็ปกติจะไม่มีนะคะสำหรับลายเซ็นคุณน้ำแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ กล้องด้านหน้านะคะเอาล่ะทุกท่านค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เอาล่ะยิ้มนะคะ แชะแชะแชะค่ะเอาล่ะกดไลค์ด้วยกดไลค์ค่ะกดไลค์ กดไลค์นะคะ อ่ามีอีกไหม หัวใจดวงน้อยไหมคะ ตะมุตะมินิดนึง little heart อ่าโอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราก็ให้ทุกท่านค่ะกลับไปนั่งที่นะคะ เอาล่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้นะคะคุณน้ำค่ะพูดคุยกับแฟนคลับนิดนึงอ่าอยากคุยอะไรอยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้าง
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะน่ารักแบบนี้ก็ขอให้น่ารักกับทั้งน้ำแล้วก็ทั้ง Union Mall ไปนานๆนะคะแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะลูกค้าทุกท่านที่มาเดินกันในวันนี้นะคะฝากน้องน้ำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
อ่า เอาล่ะนะคะน้องน้ำพูดถึงเราแบบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราขอตัวแทนละกันให้แฟนคลับค่ะพูดถึง น้องน้ำนะคะใครดีเอ่ย อะไรนะคะอ๋อคนนี้เลย ขออนุญาต ฝากอะไรถึงพี่น้ำไหมคะ ทำไมถึง นิดนึงนิดนึงนิดนึงอยากบอกอะไรพี่น้ำบ้างคะ
รักค่ะ
แค่นี้เหรอ
แต่รักพี่ดาวมากกว่าค่ะ
นั่นไงนั่นไง อ่ะอ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมใครอยาก บอกอะไร เอาจะถ่ายรูปกันอยู่นั่นแหละนะคะอยากให้พี่น้ำโพสท่าอะไรไหมคะ อ่ะอ่ะ อยากฝากอะไรนิดนึงค่ะนิดนึงแฟนคลับ
ก็ให้น้ำรักษาสุขภาพด้วยค่ะ งานเยอะ รักค่ะ
สาธุงานเยอะเนี่ยค่ะสาธุ
อ่านะคะให้รักษาสุขภาพด้วยก็คือให้ออกกำลังกายบ้างใช่ไหมคะ นี่เลยนี่เลยใช่ไหมแฟนคลับรุ่นจิ๋วค่ะอยากบอกอะไรกับพี่น้ำคะ
รักพี่น้ำค่ะ
ตายละอิจฉาจังเลยมีแต่คนรัก ด้านโน้นล่ะคะน้อยหน้าไหมมีอะไร อยากบอกกับคุณน้ำบ้างไหมเอ่ย อ่านะคะ อยากฟังจากคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อย่าเลยค่ะคนคนพิเศษมันจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะจริงๆแล้วทุกคนก็พิเศษเท่ากันหมดทุกคนนั่นแหละ
เออเนาะเอา อ่าปากหวานด้วยนะคะเอาล่ะก็เดี๋ยวนะคะสำหรับช่วงนี้ให้น้องน้ำค่ะฝากผลงานเลยละกัน
ก็ อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็มีจัดรายการนะคะมีรายการที่ว่าๆกันไปนะคะแล้วก็ยังมีช่วงว่างๆอยู่ใครสะดวกสนใจงานไหนก็เรียกใช้ได้เสมอนะคะโดยเฉพาะที่ Union Mall ก็อยากมาบ่อยๆนะคะอ่ะปรบมือเร็วฝากผลงานอยู่
อ่า
และครั้งหน้าทุกๆคนก็จะมาให้กำลังใจกันเสมอที่ Union Mall ค่ะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องน้ำด้วยนะคะที่มา เป็นเกียรตินะคะร้องเพลงให้กับแฟนคลับของเรานะคะแล้วก็มาที่นี่นะคะกับ Union Mall ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะกับกิจกรรมของเรานะคะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มานะคะก็สามารถมาเจอเจอกันได้นะคะรวมไปถึงค่ะที่ Union Mall ของเราก็ยังมีกิจกรรมนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่คุณแม่นะอยู่ต่างจังหวัดค่ะก็สามารถเขียนโปสการ์ดนะคะฝากไปถึงคุณแม่ได้ที่นี่เรามีโปสการ์ดให้ฟรีนะคะแล้วก็ส่งที่นี่ได้เลยนะคะเราส่งถึงมือคุณแม่ให้ได้อย่างแน่นอนนะคะเขียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมเลยนะคะและที่สำคัญค่ะอย่าลืมไปช็อปกันนะคะทุกชั้นค่ะเราลดกันนะคะทุกชั้นเลยทีเดียวค่ะกับกิจกรรมนะคะลดเอามันพันกว่าร้านรวมไปถึงนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะในการลดเอามันปันน้ำใจนะคะเพื่อที่ จะให้ทุกท่านนะคะไปเลือกซื้อสินค้ามือสองกันนะคะใครที่สนใจอย่าลืมค่ะชั้น เอฟ สี่ ของเรานั่นเองนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวนะคะทิปยกเวทีนี้นะคะให้คุณน้ำเลยละกันค่ะเผื่อจะทักทายหรือว่า ถ่ายรูปกับแฟนคลับนะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณน้ำด้วยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปนะคะกับน้องน้ำก็